ใต้ผืนน้ำลึกเงียบงันและลึกลับมีวัตถุขนาดมหึมาเคลื่อนตัวอย่างเงียบเชียบ นั่นคือ HTMS S26T เรือดำน้ำลำแรกในรอบหลายสิบปีของกองทัพเรือไทย และเป็นหนึ่งในโครงการทางทหารที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยยุคใหม่ วันนี้ Auto Kingdom จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของเทคโนโลยีใต้น้ำ พร้อมเจาะลึกเบื้องหลังของเรือดำน้ำ S26T ตั้งแต่ที่มาการออกแบบสมรรถนะไปจนถึงประเด็นร้อนแรงที่ทำให้เรือลำนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือสงคราม แต่คือหมากสำคัญในเกมยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ HTMS S26T พัฒนาจากเรือดำน้ำชั้นหยวน Yuan Class รุ่น Type 039A ของจีนซึ่งถือเป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้ารุ่นทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของจีน สำหรับเวอร์ชั่นของไทยถูกปรับแต่งใหม่ในชื่อ S26T ภายใต้ข้อตกลงการจัดซื้อระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนในปี 2560 โดยมีเป้าหมายชัดเจนในการยกระดับศักยภาพของกองทัพเรือไทย ให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามทางทะเลที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ S26T มีขนาดความยาวประมาณ 77.7 เมตร ความกว้าง 8.4 เมตร และมีระวางขับน้ำใต้น้ำราว 2,550 ตัน ระบบขับเคลื่อนใช้พลังงานดีเซลไฟฟ้า ผสานกับระบบ Air Independent Propulsion หรือ AIP ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เรือดำน้ำลำนี้เหนือกว่ารุ่นเก่า ระบบ AIP ทำให้เรือดำน้ำสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานหลายวัน โดยไม่ต้องลอยขึ้นมาสูดอากาศหรือต่อพลังงานจากผิวน้ำ ลดโอกาสในการถูกตรวจจับเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติการแบบลับสุดยอด เรือลำนี้สามารถเคลื่อนที่ใต้น้ำได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 18 นอตหรือราวๆ 33 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขณะอยู่บนผิวน้ำจะวิ่งได้ราว 10-12 นอตจุดเด่นอยู่ที่การเคลื่อนตัวอย่างเงียบเชียบใต้น้ำ เหมาะกับภารกิจซุ่มโจมตีหรือสอดแนมในเขตน้ำตื้น ในด้านอาวุธ S26 ที่ติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดขนาด 533 มิลลิเมตรจำนวน 6 ท่อซึ่งสามารถใช้ยิงตอร์ปิโดปล่อยจรวดต่อต้านเรือรบหรือวางทุ่นระเบิดทางทะเลได้ทำให้สามารถรับมือได้ทั้งเป้าหมายบนผิวน้ำ ใต้น้ำและในบางกรณีแม้แต่เป้าหมายบนบก ลูกเรือของเรือดำน้ำลำนี้ประมาณ 38 นายรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสัญญาบัตรอีก 8 นายภายในเรือมีพื้นที่จำกัดอย่างมาก ทุกส่วนถูกออกแบบอย่างประณีตเพื่อให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในภารกิจยาวหลายสัปดาห์ อย่างไรก็ตามโครงการเรือลำนี้ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด จากกำหนดการเดิม HTMS S26T ควรจะถูกส่งมอบให้กับไทยภายในปี 2566 แต่จนถึงวันนี้เรือยังไม่ถูกส่งมอบและความล่าช้าส่วนใหญ่มาจากข้อพิพาทเรื่องเครื่องยนต์ สัญญาเดิมระบุให้ใช้เครื่องยนต์ MTU ที่ผลิตโดยเยอรมนีแต่รัฐบาลเยอรมันไม่อนุญาตให้ส่งออกเครื่องยนต์สำหรับเรือดำน้ำรุ่นนี้ เพราะเกี่ยวข้องกับข้อจำกัดของสหภาพยุโรปที่ไม่อนุญาตให้ส่งอาวุธหรือเทคโนโลยีทางทหารให้จีน ผลคือจีนต้องหาเครื่องยนต์ทางเลือก ซึ่งเสนอให้ใช้เครื่องยนต์ที่ผลิตในประเทศจีนเอง นี่เองที่กลายเป็นประเด็นร้อนในประเทศไทย เพราะหลายฝ่ายตั้งคำถามถึงคุณภาพและความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์จีน ว่าจะเทียบเท่ามาตรฐานเดิมได้หรือไม่ กองทัพเรือไทยเองก็ลังเลอย่างหนัก ว่าควรรับมอบเรือโดยใช้เครื่องยนต์ใหม่ หรือรอเครื่องยนต์เดิมที่อาจจะไม่มีทางได้มา แม้จะยังไม่มีคำตอบสุดท้ายเรือ HTMS S26T ยังคงเป็นหัวข้อถกเถียงทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และการเมือง แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือความสำคัญของเรือลำนี้ต่ออนาคตของกองทัพเรือไทย การมีเรือดำน้ำประจำการหมายถึงการเปลี่ยนแนวคิดทางยุทธวิธีจากการป้องกันทางผิวน้ำมาเป็นการโจมตีเชิงรุกจากใต้น้ำ มันทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคำนึงถึงภัยคุกคามที่มองไม่เห็น ซึ่งจะเปลี่ยนวิธีการคิดวางแผนและการเคลื่อนไหวทางทะเลไปโดยสิ้นเชิง เรือดำน้ำลำนี้ยังถือเป็นตัวแปรสำคัญในภูมิรัฐศาสตร์ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเกิดการแข่งขันทางทหารอย่างชัดเจน ประเทศอย่างสิงคโปร์ อินโดนีเซีย และเวียดนามต่างมีเรือดำน้ำประจำการมาแล้ว การมี HTMS S26T จึงเป็นการส่งสัญญาณว่าไทยไม่ยอมตกขบวน นอกจากนี้ยังมีมิติทางการทูตที่สำคัญการเลือกซื้อเรือจากจีนแทนที่จะเป็นพันธมิตรดั้งเดิมอย่างสหรัฐอเมริกา สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบายระหว่างประเทศของไทย ที่หันมาพึ่งพาจีนมากขึ้นในด้านเทคโนโลยีทางทหาร ในเชิงเทคโนโลยีแม้ S26T จะไม่ใช่เรือดำน้ำระดับโลกเทียบเท่านิวเคลียร์ของมหาอำนาจ แต่ในระดับภูมิภาคมันเพียบพร้อมและทรงพลังมากพอจะปกป้องน่านน้ำไทย และขยายอิทธิพลในจุดยุทธศาสตร์อย่างอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ท้ายที่สุดเมื่อ HTMS S26T ได้รับมอบและประจำการอย่างสมบูรณ์ มันจะกลายเป็นกำลังสำคัญของกองทัพเรือไทยในศตวรรษที่ 21 และเป็นอีกก้าวของไทยในสนามการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ HTMS S26T เรือดำน้ำที่ไม่เพียงแค่ล่องลึกในท้องทะเล แต่ยังจมลึกอยู่ในประวัติศาสตร์และอนาคตของกองทัพเรือไทย หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Auto Kingdom และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณอยากให้เราพูดถึงยานพาหนะหรืออาวุธชนิดไหนต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ